สวัสดีครับ ผมชื่อต้นป่านนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ทุกคนฟังนะครับ
Wow.
นี่นะครับ มีแกะหลายตัวเลยนะครับผม และตอนกลางคืนแกะก็หลับนะครับผม ส่วนตอนเช้าก็โกเลี้ยงแกะก็ตื่นขึ้นมานะครับผม และนี่นะครับ อะไรนะ แกะหลายตัวอยู่อยู่ในจานเลยครับผม จานยักษ์นะครับ อันนี้คือคนผู้สูงอายุคือร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตรงนี้ก็คือ คนเก่งร้องนะครับผม และมีคนแก่เต้นและก็มีแกะหลายตัวนะครับผม และและโกเลี้ยงแกะก็ตะโกนและก็มีแกะหลายตัวมารุมตัวนะครับผม
Okay. Yeah.
คนเต้น twerk twerk เต็มเลยครับ นี่นะครับหมีกับโกเลี้ยงแกะนะครับผม แล้วครับ การเล่านิทานโกเลี้ยงแกะนะครับผม สวัสดีครับ